สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเซ็งออกง่ายแต่ชัวร์แล้ววันนี้มีจะมาอัปเดตรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาถูกๆกันจ้ะพี่น้อง แล้ววันนี้บีมจะกับคันนี้เลย ISUZU MU-X รุ่น สามจุดศูนย์ DVD รถปี สองพันสิบสี่ และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้และคันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวเลขไมล์ใช้งานไปแค่ หนึ่งแสนสามพันกิโลเท่านั้น และคันนี้พี่น้องมีบอกเลยว่าจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติหน้าป้าย หกแสนแปดพัน บาท แต่วันนี้บีมีส่วนลดมาให้คันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นพี่น้องผู้ใดสนใจอยู่บีมบอกเลยว่าอย่ารอช้าและคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สนใจเฝ้าโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะ ที่ แอทไซ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง และซื้อสดบีมบ่บวก แวต เพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์สนใจอย่ารอสายดีจ้ะมาจ้ะที่พิมพ์ผ้าเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะได้เป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะตกแต่งเป็นตัวสีโครเมียม ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วจ้ะพี่น้อง ไฟตัดหมอกมีมาให้สองคู่หน้ามีไฟ Daytime Running Light มาให้พร้อม และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ วี จี เอส Turbo มาแล้วจ้ะ สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจพบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยจ้ะ ฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไข และสีตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงานเลยจ้ะพี่น้อง คันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียว ออปชั่นครบราคาถูก และโครงสร้างตัวรถฝั่งคนนั่งพี่น้อง หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้ะ บ่มีรอยสาดสีพ่นสี และรอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน รับประกันโครงสร้างตัวรถคันนี้เลยจ้ะว่าบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตฝั่งนี้บ่มีรอยแกะรอยไขรอยแต้มสีจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบ ออปชั่นภายในได้เป็นตัวภายในดำ มีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้า เครื่องเล่นได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆมาจากโรงงาน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ มี Navigator ระบบนำทางมาให้ มีกล้องมองถอยหลังมาให้นำจ้า แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ ตกแต่งเป็นตัวลายใหม่พี่น้อง และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งหมดสามแถวตอน ร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้า ผู้ใดสนใจอยู่พี่น้องคันนี้ได้เป็นตัว MU-X ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียว ตัวท็อปเลขไมล์น้อยๆจ้ะพี่น้อง และสีตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคัน ออปชั่นด้านท้ายคันนี้พี่น้อง ไฟท้ายคันนี้สภาพสวยๆก็เลยจ้ะบ่มีรอยแตกรอยร้าว แล้วก็ได้เป็นตัวชุดแต่งมาให้ มีกล่องมองถอยหลังมาให้พร้อม และออปชั่นด้านท้ายคันนี้พี่น้อง โครงสร้างตัวรถคันนี้เนาะจ้ะ สติกเกอร์เหรียญบาทบ่มีรอยสาดสีพ่นสี หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไข และพรมตัวรถคันนี้พี่น้อง คันนี้มีจอกลางมาให้แล้วเรียบร้อยจ้ามีแอร์ราวมาให้สามแถวตอน ตัวเบาะได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งหมดสามแถวตอนเบาะแถวตอนสามเบาะใส่สามารถพับเรียบราลงไปได้จ้าที่เก็บของที่เก็บสัมภาระก็สิมีเพิ่มขึ้น และสีตัวรถฝั่งคนขับพี่น้องสีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าและคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับมุมมองแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าในนำจ้าพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิมมาจากโรงงานมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน กุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทมาแล้วจ้ารถบ้านมือเดียว รถสวยไมล์น้อย และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนัง เบาะคนขับได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดแปดทิศทางกันเลยจ้า ออปชั่นจัดเต็มราคาถูกพี่น้องผู้ใดสนใจอยู่บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ห้าแสนหกหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นจ้าจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเพียงแค่เดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทตลอดอายุสัญญา สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้า ที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี แวต ให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์สนใจอย่ารอสายอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้พี่น้องมีฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า